สวัสดีครับก็สวัสดีวันอาทิตย์นะครับผมสำหรับFC
สวัสดีครับผม ครับ
นั่นเองนะครับแฟนเพจ Xhomecar ของเรานะครับ
ครับผม
วันนี้นะที่ร้านของเราเนี่ยวันนี้เราจะพาลูกค้าไปดูรถอะไรดีลูกแบงค์
โบอยู่ข้างหลังเลยพี่ใหม่นะฮะวันนี้จะพามาดู E-Class เมื่อวานแบงค์อัปเดตสต็อกไปใช่ไหมลูกค้าทัก
อ่ะฮะ ใช่
E-Class มาเพียบเลยอยากรู้นะครับว่า Mercedes-Benz E-Class ของเราเนี่ยราคาเริ่มต้นเท่าไหร่
ใช่แล้วก็มีโปรโมชั่นอะไรให้ลูกค้าบ้าง
นะฮะ โอ้โห ถ้าเป็นแฟนเพจ
แล้วก็
Xhomecar ต้องรู้แล้วครับ เป็นไรพี่ใหม่บอกไปเลย
<laughs> หมายถึงอะไรนะ
ดอกเบี้ยเท่าไหร่ฮะ
ดอกเบี้ยใช่ไหมดอกเบี้ยเท่าไหร่เดี๋ยว
0%
เพิ่งเดี๋ยวเอาใหม่ก่อนลืมเตรียม
โอ้ ไม่ได้จังหวะเลย
มา
ดอกเบี้ยเท่าไหร่
โอ้เบาไปต้องแรงๆหน่อย
ดอกเบี้ยเท่าไหร่
0%
ดอกเบี้ยเท่าไหร่
0%
หรือจะเลือกรับเป็นวารันตีซ่อมฟรีที่ศูนย์นะครับนานสูงสุดถึง3ปีที่
ใช่
Mercedes-Benz ได้เลย
โอ้ คุ้มนะ3 ปีเลยนะคือแบบเป็นอะไรที่ยาวมากนะครับสำหรับในรถหนึ่งคันนะมีการบริการหลังการขายถึง3ปีแล้วก็ที่ศูนย์เบนซ์ทั่วประเทศด้วย
ใช่ครับผม ครับ ครับผมนะฮะควบคุม100 กว่ารายการนะครับ
ใช่ค่อนข้างคุ้มเนาะเวลาแบบ
ใช่
รถเสียหรือว่ามีอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าแบบแทบไม่ต้องสำรองจ่ายเลย
ได้เลยใช่ครับ
คือแบบเป็นการซ่อมฟรีทั้งหมดนะแต่ว่าตอนนี้เราเช็คเสียงกันก่อนดีไหม
เช็คเสียงไหมติดไหม
ใช่ ติดแล้วนะโอเคได้ครับผม
โอเคครับผมทีมงานเรียกบอกเรียบร้อยแล้วนั่นเองครับวันนี้นะครับเรามีนะครับ Mercedes-Benz นะครับผมนะฮะทั้ง4คันนี้เลยครับไม่ว่าจะเป็นตัว Plug-in Hybrid หรือจะเป็นตัวดีเซลล้วนนั่นเองครับผมนะฮะ
ใช่ ดีเซล เรามีให้ลูกค้าได้เลือกเลยก็มีหลากหลายราคาเนาะ
ใช่ครับผม
แล้วแต่ลูกค้าว่าชื่นชอบแบบไหนใครอยากได้ราคาแบบไม่แพงมากเราก็มี
เอางี้ดีกว่าไปขอไปราคาที่
มาเบาๆก่อนเลยดีกว่า
หยิบจับ ง่ายๆดีกว่าไม่ถึงล้านนะครับ
มา เรียกน้ำจิ้มกับลูกค้าหน่อย
ได้เลย
สำหรับรถเบนซ์เนี่ยราคาไม่ถึง1 ล้าน
ครับผม
คันนี้ป้ายแดงเท่าไหร่เนี่ย
โอ้โห 3,690,000 บาทครับ
โอ้โหแล้ววันนี้ที่ Xhomecar เราขายเท่าไหร่ครับ
999,000 บาทครับผม
โอ้ 990,000 นะครับแล้วยังได้
นะ
warranty ซ่อมฟรีที่ศูนย์อีก3ปีเต็มนะที่ Mercedes-Benz เลย
ใช่เลย โอ้โหบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยดอกเบี้ย
ใช่
0% โอ้โห
มันเงื่อนไขยังไงสมมติถ้าคันนี้
คันนี้เอาจริงไม่ต้องดาวเลยนะ
ไม่ต้องดาวเลย
ถ้าเครดิตดีจัดได้เต็มอยู่แล้วนะครับผมนะฮะเครดิตดีจัดได้เต็มได้3 ปี
ปึ๊บ ครับ ได้3
36 งวดส่งงวดตกงวดตกเดือนประมาณแค่ 29,000 พี่ใหม่
20,000 กว่าบาทแล้วก็จบเลยนะ
จริงๆไม่ถึง 29,000ด้วยซ้ำประมาณนี้
ใช่ ของเรานี่คือผ่อน36งวดแล้วก็จบเลยนะไม่ใช่ว่า
ใช่ครับ
0% 36 งวดแล้วลูกค้าต้องไปผ่อนต่อเป็นแบบบอลลูนอะไรแบบนี้ไม่ใช่
ครับผมใช่ครับ
คือ 36งวดแล้วจบรถเป็นของคุณเลย
หรือจะเลือกรับเป็นวารันตีก็ได้ครับผม
วารันตีซ่อมฟรีที่ศูนย์3ปีเต็มแต่ว่าตรงนี้เนี่ยต้องแจ้งลูกค้าก่อนเนาะว่าต้องเลือกรับอย่างใดอย่างหนึ่งนะเราไม่สามารถให้ลูกค้าพร้อมกันได้2โปรจริงๆ
ครับผมนะฮะ ใช่ครับ โอ้โหบอกเลยว่าโอเวอร์มากนะโปรโมชั่น2โปรโมชั่นนี้เองครับถ้าเลือกรับเป็น4ปีก็จะดอกเบี้ยเริ่มต้นนะครับ
ใช่ ใช่ 2.59 ครับผม
โอ้โห 2.59
แต่ถ้าใครอยากได้ดีลพิเศษกว่านี้ผมมีถูกกว่านี้ให้อีก
มีถูกอันนี้ขอบอกเลย
ถ้าใครอยากรู้ก็ ทักเข้ามา
ทักเข้ามานะครับสอบถามมาได้นะฮะสอบถามมาได้
ใช่เรามี rate ถูกๆให้กว่านี้อีกนิดนึง
อย่างเช่นตัวนี้ครับผมนะฮะเป็นตัว
ครับ
Mercedes-Benz นะครับตัว Avantgarde ปี 2017 นั่นเองครับเลขไมล์เพียงแค่
นะฮะ
80,000 กิโล
ก็ถือว่าเป็นรถที่ใช้งานน้อยแล้วเป็นรถปี 2018 วิ่งไม่ถึงแสนกิโลเนี่ยถือว่าเป็นรถที่ใช้งานได้น้อยมากๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะว่ารถพี่รถปี 2019 ตอนนี้120,000มาแล้ว ขนาดแค่ขับไปกลับทำงานนะ
อันนี้ปี 17 นะแต่ว่าโอ้โหเล่นวิ่งน้อยเพียงแค่ 80,000 กิโลเท่านั้นเอง
ใช่ แล้วก็ที่ร้านของเราเนี่ยผมขอพูดเรื่องนึงก็คือที่ร้านเนี่ยเรามีการรับประกันให้
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างรถเลขไมล์อะไรต่างๆพวกนี้นะว่าลูกค้าหลายๆคนเนี่ยเขากลัวไงแบบเอ้ยรถมือสองแบบมีความกังวลในใจอยู่แล้วแบบเอ้ยมันจะซื้อไปแล้วรถจะไปโดนย้อมแมวมาหรือเปล่ารถจะชนมาไหมแล้วแบบรถสภาพไม่ดีหรือเปล่าตรงนี้ไม่ต้องกลัวนะเพราะเรามีอะไร
มีอยู่นะครับผม ครับ มีการตรวจรถอยู่แล้วนะ
ใช่จากบริษัทชั้นนำเลยนะอันนี้เราจ้างมาตรวจให้ออกมาเป็น
ฮะ
paper ให้เราเลยแล้วเราไม่สามารถไปดีลกับเขาหลังบ้านได้นะเพราะว่าเขาเป็นบริษัทใหญ่นะครับเป็นบริษัทใหญ่ระดับประเทศ
ใช่ เดี๋ยวเปิด นะครับ
แล้วเขาตรวจเนี่ยคือเขาตรวจรถเนี่ยคือทั่วแบบทั่วประเทศเลยบริษัทเขาคือบริษัทใหญ่เราไม่สามารถไปซื้อตัวแล้วก็บอกให้เขาเฮ้ยออกรถคันนี้5ดาวให้เราได้มันทำไม่ได้นะครับมันทำไม่ได้แน่นอน 100% และเขามีการตรวจเนี่ยคือตรวจแบบละเอียดมาก274จุดคือตรวจละเอียดยิบเลย ตรงนี้นะลูกค้าเนี่ย
เดี๋ยวให้ดูเลยดีกว่าพี่ใหม่แล้วพ
ใช่เอาให้ลูกค้าดูเลย
ูดแล้วนะฮะพูดแล้วนะฮะ
ลองให้ลูกค้าดูนิดนึง
โอ้โหเดี๋ยวให้เช็ดหน้าจงหน้าจอก่อน
ว่าหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะแบบเอ้ยพูดโม้หรือเปล่า
นะครับนี่นะครับทะเบียนนะครับผมนะฮะก็นี่คือขึ้นจะมีของนี่ครับบริษัท Apple นะครับทำไมโหลดช้าจังเลย
ใช่ต้องเติมเน็ตหน่อยละมาแล้วโอเค
นะฮะโอ้นี่ครับ นี่ครับผมนะฮะเป็นเนี่ย E350e นะครับผมนะครับคันนี้นะครับก็เป็นนะครับตัวปี 2017 นั่นเองครับผมนะฮะเลขไมล์
อ่า
80,000 กิโลเห็นไหมครับ
อ่า
ตรงเป๊ะนะครับตัวถังทุกอย่างมีบ่งบอกว่าคันนี้แน่นอนนะครับ
ครับ
คุณภาพ 5 ดาวนั่นเองครับผมนะฮะนี่คือการตรวจรถของทาง
คะแนนรวม
Xhomecar ครับเรามีมาให้แบบนี้เลยนะครับ
ใช่ฉะนั้นลูกค้าสบายใจหายห่วงได้เลย
5 ดาวทุกคันอยู่แล้วทาง Xhomecar นะครับอย่างที่พี่เอ็กซ์บอกว่าไม่ใช่ไก่ย่างนะครับ5ดาวของเรานะ
ใช่ครับของเรานี่ ไม่ใช่ยากนะคือเป็นการตรวจรถจริงๆที่เราได้5ดาวเนี่ยไม่ใช่เพราะอะไรนะเพราะว่าทาง PX เนี่ยคือเขาแบบเป็นกระดุมเม็ดแรกให้เราไง
ใช่ครับผม
คือเขาคัดรถที่ดีอยู่แล้วเพราะว่า Xhomecar ของเราเนี่ยต้องเล่าย้อนไปเลยว่าเรามีประสบการณ์ในเรื่องรถมือสองมากกว่า20ปี
ครับผมนะฮะ
และเราไม่เคยมีชื่อเสีย
ใช่นะครับผม
เพราะว่าเราอยู่บนโลกออนไลน์แบบนี้เนาะ
โห
ถ้ามีชื่อเสียปุ๊บบอกเลยว่าดังกระฉ่อนแน่นอน
น่าแน่นอนครับผม
ดังกระฉ่อนแน่นอน
ใช่
เราเลยแบบเล่นรถคุณภาพดีสวยๆหากใครอยากได้รถมือสองคุณภาพดีๆ
ครับ
ซื้อไปแล้วแบบ
เอาไปใช้งาน
จะ เอาไว้ใช้งานแบบอะไรแบบนี้
นะฮะมั่นใจครับจบที่ Xhomecar ได้เลย
ใช
นะครับเพราะมีการตรวจรถแล้วเนาะนะครับผมนะฮะการันตีของทาง
่ ใช่
Xhomecar ด้วยเลขไมล์แท้ไม่มีกรอไมล์ไม่มีชนหนักไม่จมน้ำทะเบียนถูกต้องนะครับ
ใช่ ใช่
ลงให้หน้าสัญญานะถ้าลูกค้าคนไหนซื้อไปตรวจพบ
ใช่
เราซื้อคืนเลยนะครับเต็มจำนวนอย่างเช่นคันนี้ 900,000 ใช่ไหมฮะ
ใช่
เราซื้อกลับ 900,000 นะครับแล้วก็ให้ค่าเสียเวลาเท่าไหร่พี่ใหม่
ใช่ ให้อีก100,000
100,000นะครับลงให้หน้าสัญญาเลย
จ่ายเลย จ่ายเลย
คันนี้ครับมากับ body นะครับ W213 นะครับตัวอวันการ์ดมากับ body สี
นะ ใช่
silver หรือสีเทาที่เราเรียกนั่นเอง
เป็นสี Iridium Silver นั่นเองตัวนี้
ใช่ครับผมนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย
สวยๆหรูๆเลย ครับ
มันมีสีเทาของทาง <laughs> ของเบนซ์อีกคันหนึ่ง
มันเป็นสีอะไรเกร
แต่เราเรียกสีเทาสีเทาสี Selenite Grey นะครับผม
ๆแบบอารมณ์ประมาณนั้น
นี่คือเรียกบอลทองบอลเงิน
ใช่ อันนี้เป็นสีบลอนด์
ไม่เรียกไม่ถูกเอาจริงมันคือสีเทาแหละครับผมนะฮะสี
ใช่
silver แล้วกันนะครับ
silver ง่ายๆใช่เดี๋ยวมาดูภายในกันดีกว่าของรถคันนี้นะครับ
คันนี้ 990,000ครับตัว Avantgarde เดี๋ยวมาดูข้างในกันบ้างครับเป็นยังไงบ้างนะครับผม
สวยนะ
เดี๋ยวให้น้องกิฟมา ดูฝั่งนี้
อ้าวรถล็อกกุญแจ
ดูฝั่งพี่ใหม่ก็ได้ฝั่งพี่ใหม่ก็ได้อ่ะ
พี่
เปิดฝั่งพี่ใหม่ก็ได้
อ๋อพี่เปิดไม่ได้แล้ว ต้องปลดล็อกให้พี่ก่อนปากโอเคเรียบร้อยนี่นะครับ
<laughs> โอเคเปิดก่อนเลยครับ มาดูข้างในกันก่อนนะครับผมนะฮะตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะเข้ามาให้ดูแล้วกัน
ให้ดูข้างในก่อนนี่
นะครับ
สวยหรูมาก
อ่ะ ดูเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูเลยดีกว่านะครับ
เพิ่ม
ตรงนี้นะครับผมนะครับเป็นตัวอวันการ์ดนะครับภายในเนี่ยมากระเบาะสีดำนะครับผม
อ่าฮะ
นะเป็นหนัง Artico นะครับสีดำแบบนี้นะครับผมเป็นหนังแบบเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ แล้วภายในเนี่ยมีเห็นไหมครับมี ambient light ให้ด้วยภายใน E-Class นะครับ
อือฮึ
นั่งสบายนะครับหน้าจอตรงกลางขนาด 12.3 นิ้ว 1 จอที่มีให้มานะครับผมนะฮะแล้วก็หน้าจอเรือนไมล์ก็จะเป็นดิจิตอลนะครับบวกอนาล็อกที่มีมาให้ตรงนี้ตามสไตล์
อือฮึ
E-Class ครับนะฮะ
ใช่
ภายในก็แต่งด้วย trim แบบอลูมิเนียมนะครับตัดแบบนี้สวยๆเลยนะครับ นี่ครับผม partition ตรงกลางนะครับผมที่กั้นตรงนี้ก็จะเป็นนะฮะแบบดำแบบ
ไฮ
high gloss black นั่นเองครับผมนี่หรือเป็น no black ที่เขาเรียกกันนะครับผมนะฮะก็มีshortcut
เป็น high gloss black ใช่ อ่าฮะ
ต่างๆ มีมาให้ตามสไตล์ Mercedes-Benz
ตอนนี้แอบมานั่งขึ้นข้างหลังแล้ว
เป็นไงบ้างพี่ใหม่นั่งข้างหลัง
โอ้โห feel แบบผู้บริหารเลยอะคือเวลาขึ้นมานั่งใน
<laughs>
E-Class ดิดู
เห็นไหมเปิดไฟไหม
ขอ ขอแอคนิดนึงได้ไหมแต่ว่ามันมืดเนาะแต่ว่าพอมืดปุ๊บเนี่ย
<laughs> มืดไหมครับในกล้องมืดไหมในกล้องมืดไหมเดี๋ยวเปิดไฟให้ก่อน
มันเห็น ไฟ ambient light ไงคือแบบมันแบบได้ความสวยได้ความแบบมันได้อารมณ์อ่ะประมาณนั้น
ใช่เลย
ไม่ใช่อารมณ์โมโหนะอารมณ์แบบสบาย <laughs> อะไรแบบนี้
<laughs>
แต่ว่า E-Class นี่คือเขาดีไซน์ออกมาดีมากเลยแบงค์
ครับผม
เวลานั่งเนี่ยคือตัวเบาะเขาจะแบบค่อนข้างเทนิดนึงด้านหลัง
ครับ
แล้วคือเขาโปร่งแล้วก็นั่งสบายมากๆผมสูง
พี่ใหม่สูงเท่าไหร่ดีกว่า
180
นะครับผม
หนักประมาณ 90 กิโลนะครับ
headroom เหลือไหมพี่ headroom ข้างบน
เหลือเลยเนี่ย headroom คือเหลือๆเลยนั่งสบายใช้เป็น
อันนี้ถ้าแบงค์เนี้ยเดี๋ยวแบงค์ขอปรับตอนที่แบงค์จะขับแล้วกัน
แบงค์ลองปรับเลยอ่ะเดี๋ยวพี่นั่งหลังแบงค์โอเค
เดี๋ยวแบงค์ปรับ นะครับผมปรับพวงมาลัยให้พอดีแป๊บหนึ่งนะครับเนี่ยคือประมาณเนี้ยพี่
ได้ โอเค เนี่ย legroom พี่อย่างเหลือ
นะฮะ
คือแบบเหลือแบบเหลือเยอะมากเหลือเป็นคืบอ่ะคือแบบสบายๆเลยบริเวณ legroom ตรงนี้เนี่ย
ครับผม
คือแบบว่าเหลือเฟือนะครับนั่งแบบสบายชิวๆได้เลย เวลาเดินทางไกลอะไรแบบนี้แล้วก็ในรถ E-Class เนี่ยช่วงล่างของเขาเป็นแบบ
Airmatic
เป็นแบบ Airmatic หรือว่าโช้คถุงลมนั่นเองนะคือเขาให้ความนุ่มแล้วก็เงียบ
ครับผม
นั่งสบายมากๆใครที่แบบชื่นชอบแบบรถเบนซ์
โอ้
feel แบบนั่งพรมวิเศษคุณต้องมารุ่นนี้เลย
โอ้โห
ตอบโจทย์แน่นอน
ครับผมแน่นอนนะฮะอย่างที่บอกครับคันนี้ป้ายแดงมัน
ประมาณนี้
3,690,000 บาทใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
วันนี้เหลือเพียงแค่ 999,000 บาทนะครับใครจัดไฟแนนซ์เนี่ยได้รับ
คุ้มจัด ใช่
warranty ด้วย
ใครกลัวซื้อรถไปแล้วไปซ่อมไม่ต้องกลัวนะเรามีแถมให้นะครับ warranty ซ่อมฟรีที่ศูนย์3
โอ้โหไม่ต้องกลัวเลย นะฮะ
ปีเต็ม
แต่มีสิ่งที่ไม่รวมเหมือนกันนะครับพี่ใหม่เดี๋ยวไปสรุปนิดนะข้างในนิดนึงนะครับผมนะ
อย่างเช่น ไปเราลงกันดีกว่า
อันนี้ให้ดูกันหอมปากหอมคอนะครับ ถามว่ารวม100กว่ารายการไหมรวมมีสิ่งที่ไม่รวมไหมก็มีเช่นกันครับพี่ใหม่นะฮะอย่างเช่นของเหลว
ใช่ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์
นะครับผมน้ำ
พวกของเหลวแล้วก็วัสดุอะไหล่สิ้นเปลืองต่างๆ
ครับผม
อย่างเช่นพวกโช้คพวกยางพวกอะไรพวกนี้จะไม่ได้รวมอยู่
นะครับ พาเบรกของเสื่อมสภาพไม่รวมนั่นเองครับผม
ใช่ ตรงนี้ที่
900,000ที่ว่าคุ้มไหม
คุ้มนี่
โอ้โหเมื่อกี้นั่งรถนะครับนี่คือรถสภาพ
ใช่
900,000 บาท
คือ 3 ปีนี่คือไม่ต้องกลัวอะไรเลยอ่ะ
นะครับ 3 ปี 100,000 โลนะครับอันไหนถึงก่อนถือว่า
ใช่คือสบายสบาย
finish นั่นเอง
มันมีพ่วงในเรื่องของรถสไลด์ให้ด้วยเนาะ
ครับผมใช่
มีรถสไลด์ให้เวลาลูกค้าไปต่างจังหวัดอะไรแบบนี้ก็ไม่น่ากลัวถ้าแบบกรณีรถมีอะไรกลางทางก็มีคนเข้าไปช่วยเหลือ
มี slide on ฟรี ครับผม ใช่
ตรงนี้เป็นอะไรที่มันดีมากนะ
เรียกได้ด้วยนะครับผมนะฮะเรามี
ใช่คือพ่วงไปถึง3 ปีเลยนะ
ใช่ครับผม
คุ้มค่ามากๆเดี๋ยวเรามาดูคันต่อไปดีกว่า
นะครับ
เมื่อกี้เราดูรุ่นนั้นเป็นรุ่นอะไรนะ
ตัวอวันกาดนั่นเองครับ
ตัว Avantgarde มาเดี๋ยวคันนี้เรามาดูตัว
ครับผม
AMG กันบ้าง
AMG กันบ้างนะครับ
ใช่คันนี้มาพร้อม
ขอควบไปเลยแล้วกันพี่ใหม่นะครับ2 ตัวนี้นะครับ
ได้มา 2 คันนี้เลย
จะเป็นตัว AMG ทั้งคู่นั่นเองครับมือหนึ่งป้ายแดงอยู่ที่ 4,190,000 บาทพี่ใหม่
โอ้โหวันนี้เราเหลือเท่าไหร่
นะครับ วันนี้นะครับเริ่มต้นเพียงแค่ 1,288,000 บาทครับก็คือคันสีเทาของพี่ใหม่นั่นเอง
ใช่ครับ ถ้าเป็นคันนี้เนี่ยเป็นสีบรอนซ์หรือว่าเป็นสี Iridium Silver เหมือนกับคันนู้นเลยแต่ว่าคันนี้เราขายอยู่เพียงแค่
นะครับ
1,288,000 บาทเดี๋ยวขอดูเลขไมล์นิดนึง
ใช่ครับผม
คันนี้เลขไมล์เท่าไหร่อ่ะ จำไม่ได้
<laughs> เลขไมล์ 80,000 เหมือนกัน
คันนี้เลขไมล์ 83,000 กิโล
นะครับ นะ
ราคา1.2 ล้านนะครับแต่ว่าคันนี้เข้ามาในรุ่นตัวท็อปนะเป็นตัว AMG ตัวท็อปนี่คือเขาก็จะได้ในเรื่องของออปชั่นเพิ่มเติมเข้ามาอย่างเช่น
ใช่ครับ มีความแตกต่าง ครับ
keyless รอบคัน
Keyless Go รอบคันครับ
ใช่หน้าจอเป็นแบบ widescreen
Wide Screen Cockpit
แล้วก็ชุดแต่งเนี่ย AMG รอบคันนะครับเขาจะได้มาเลย
อย่างเช่นกระจังหน้าครับเปลี่ยนมาแล้วนะครับผมนะฮะพร้อมกล้อง360องศามาให้นะครับ
ใช่ ใช่ครับ
แม็กเป็น5ก้านคู่ที่มีมาให้มาแล้วก็ตัวท็อปก็จะมีซันรูฟนะครับผมนี่มาให้
หลังคาซันรูฟ ใครอยากได้ตัวซันรูฟนี่เลยนะฮะต้องตัว AMG นะต้องแยกให้ออกนิดนึงนะ
นะครับ
ลูกค้าบางคนสับสนไปดูแบบตัว Avantgarde แล้วก็เฮ้ยอยากได้ซันรูฟมันไม่มีมันต้องมาในรุ่นตัว AMG นะมันถึงจะมีซันรูฟ
แต่บางคนผมเห็นนะครับซุ้นอวกาศเปลี่ยน5ก้านคู่
ใช่ ก็มี
ติดสติกเกอร์ก็มีนะผมเห็นนะ
แบบเอาหล่อไง
หล่อได้อยู่
แล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของลูกค้านั้นเราก็
แต่เราอยู่ในวงการรถนะเราดูรถเรารู้เลยว่าเอ้ยมันไม่ใช่
ใช่เราดูปุ๊บเรารู้อยู่แล้ว ใช่
นะครับผม
โอเคเดี๋ยวพามาดูภายในดีกว่าจุดแตกต่างของ AMG กับตัว Avantgarde
ตัว อวกาศนั่นเองครับพี่ใหม่พาชมได้เลยฮะ
มาเดี๋ยวขอ ได้ครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปเดี๋ยวก่อนขึ้นไปนั่งอยากให้ดูที่เบาะก่อน
เดี๋ยวให้น้องกิ้วฝั่งนี้ดีกว่า
อยากให้ดูที่เบาะก่อน ตัวเบาะในรุ่น AMG เนี่ยคือเขาจะได้ในเรื่องของตัวที่เป็นหนัง Nappa มานะครับการตัดเย็บต่างๆแล้วก็ดีไซน์ในเรื่องของตัวเบาะเนี่ยจะแตกต่างจากรุ่นตัว Exclusive กับตัว Avantgarde เพราะว่าคันนี้เขาเป็นเบาะดีไซน์สปอร์ตเข้ามาในรุ่น AMG นั่นเองแล้วก็ตัวหนังเนี่ยเขาใช้หนัง Nappa นะครับเป็นหนัง Nappa ทั้งคันนะครับเป็นหนังเกรดพรีเมียมเวลาเราขึ้นมานั่งเนี่ยเขาก็จะให้ความรู้สึกแบบนุ่มสบายเดี๋ยวขอสตาร์ทให้ดูนิดนึง แล้วก็นี่นะครับดูความสวยงามของรถคันนี้นี่นะฮะการตกแต่งดีไซน์ตรงกลางตรงนี้นะครับเขาก็ใส่มาเป็นแบบเหมือนอารมณ์แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะแบงค์ตัวเนี้ย คาร์บอนอะไรนะ คาร์บอน Kevlar ลายคล้ายๆกับตัวคาร์บอน
อะไรนะฮะ <laughs>
Kevlar ได้ดีไซน์ในเรื่องของความเป็นสปอร์ตนั่นเอง
อ่าใช่
แล้วก็ในตัวนี้เนี่ยเขายังได้ในเรื่องของเครื่องเสียงเป็นของ Burmester
โอ
ที่ติดตั้งมาให้เราทั้งคันเลยเป็นเครื่องเสียงที่แบบว่าทรงพลังเนาะเวลาเดินทางไปไหนก็แบบฟังเพราะๆใช่ติดตั้งมาให้รอบทั้งคันเลยนะครับ
้ รอบคันอ่ะ ใครหูทองคำก็มาทางนี้คันนี้เลย
คันไหนนะ
ใครหูทองคำต้องมา Burmester เลย
ใช่ใครที่แบบอยากฟังเครื่องเสียงดีๆสุนทรีแบบโอ้โหเพลงเพราะๆอะไรแบบนี้นะครับต้องมาในรุ่น AMG เท่านั้นนะคุณจะได้ในเรื่องของชุดเครื่องเสียงของ Burmester
พี่ใหม่พี่เอกลักษณ์บอกว่ารถสวยทุกคันเลยครับ
โอ้ยขอบคุณมากครับพี่เอกลักษณ์ครับขอบคุณมากๆนะครับพี่ที่ติดตามนะฮะ Xhomecar ของเรานะครับผมแล้วก็นี่ในรุ่นตัว AMG นะครับที่แตกต่างจากตัวอากาศนั่นก็คือนี่ตัวหน้าจอของเขานี่คือเขาจะได้เป็นหน้าจอ wide screen นะครับขนาดใหญ่ 2 จอแบบนี้เลย ในเรื่องของหน้าจอตรงนี้สามารถปรับเปลี่ยนได้ด้วยนะในเรื่องของดีไซน์หน้าจอ
ใช่
หล่อๆเลยเฮ้ยคันนี้เหมือนมี Head Up Display ด้วย
มี Heads Up Display ด้วยครับ
นี่ มี Head Up Display ด้วยนะครับเราสามารถกด Set Up ได้นะ Set Up นี่เขาจะซ้อนขึ้นกระจกตรงนี้เลย มันก็จะมีในเรื่องของ
ความเร็วบอกนะ
มีความเร็วมีอะไรบอกแบบนี้นะครับ สามารถสะท้อนขึ้นกระจกได้ในเรื่องของ Head Up Display นั่นเอง
ใช่ ข้างหลังก็บอกเลยว่ากว้างขวางเช่นกันนะครับแล้วก็มี
นั่งสบายไหม
panoramic sunroof
เปิดหน่อยเปิด
เปิดน้อยโอ้โห
โอ้โห
มีก็ต้องเปิดนะครับผมนะฮะ
ใช่ต้องใช้บ้างนะไม่งั้นเดี๋ยวยางเสื่อม
นะ
<laughs> ต้องเปิดใช้บ้าง
นี
เว่ลาแบบใกล้เข้าหน้าหนาวด้วยเนาะ
โอ้โหถ้าไปเขายงเขาใหญ่เชียงใหม่นี่บอกเลยเปิดรับลมได้เลยพี่ใหม่
ใช่ ชิลมาก แล้วก็ในรุ่นตัว E350 เนี่ย ข้อจุดเด่นของเขาเลยนะ เขาคือเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันมากๆ
ครับ
ประหยัดน้ำมันแบบสุดๆเลย แต่ paper เนี่ยเขาบอกเลยว่าทำได้ประมาณ 30 กิโลเมตรต่อลิตร
ใช่ใช่
แต่เราคิดว่าขับจริงเนี่ยมันน่าจะอยู่สักเท่าไหร่น้องแบงค์พอรู้ไหม
ถ้าสมมติว่าเป็นถ้าสมมติตอนนี้นะครับถ้ามันอยู่ในโหมดในเรื่องของ comfort เนี่ยพี่ใหม่ที่เคยเห็นนะประมาณตีว่า20กิโลลิตรก็ถือว่าโอ้โห cover แล้วนะครับ
อ่า อ่าฮะ คุ้มแล้วใช่
เพราะว่าตรงนี้มีโหมดขับขี่นะครับเดี๋ยวให้ดูนะโหมดขับขี่เนี่ยมีทั้งหมด5โหมดนั่นเองครับเริ่มที่โหมด
อ่า อ่า ใช่
Eco แล้วกันนะครับ
อ่า
Eco นะฮะโหมด Comfort คือโหมดปกติทั่วไปครับ
อ่าฮะ ใช่
โหมด Sport นะครับ
อ่า
รวมถึง Sport Plus ดันถึง Sport Plus ได้เลยนี่คือลอง
ใช่
track ได้เลย
อ่าใช่
นะครับแล้วก็ถึงระบบ Individual ก็คือ Config เอง
อ่า ใช่
นะ
แล้วก็ในรุ่นนี้นี่คือเขาไม่ได้มีเพียงแค่นี้นะ
ใช่ครับ
หากใครอยากประหยัดกว่านี้นะแต่ว่าคุณต้องขยันชาร์จนิดนึง
ก็คือเป็นโหมดของไฟฟ้าครับก็คือตรงนี้ฮะ
ใช่คือเขาสามารถปรับเปลี่ยนได้
กดตรงนี้ได้เลยครับผมก็จะขึ้นที่หน้าจอ
กดเลยเจอใช่มันจะขึ้นหน้าจอตรงนี้
จะเป็นมี4โหมดละย่อยครับผมเดี๋ยวให้พี่ใหม่ถือนิดนึงก็ได้
เดี๋ยว ผมพามาดูมานี่มันจะมี4โหมดให้เลือกอีกนะตรงนี้เป็นแยกย่อยนะคันนี้นะครับ
ครับผม นะครับโหมดไฮบริดก็คือใช้ควบคู่กันโหมด
นี่ ไฮบริด
E โหมดนี่คือไฟฟ้าล้วนครับ
ใช่ แล้วก็มา
E Save คือใช้ไฟฟ้าตอนท้ายนะครับแต่ถ้าโหมดชาร์จก็คือชาร์จในตัว
อ่า แล้วก็โหมดชาร์จ คือเราขับไปด้วยแล้วรถมันจะปั่นไฟเติมแบตเตอรี่เข้าไปให้
ใช่ครับเนี่ยมันจะมีเห็นไหมมันจะเร่งเครื่องเห็นไหมครับมันจะมีไดที่ปั่นไฟอัตโนมัติอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่เขาก็จะเพิ่มมากขึ้น
จะเพิ่มขึ้นนั่นเองใช่ครับ
ก็จะประมาณนี้นะครับ
โอ้โหครบครัน
ครบครันออปชั่นมาให้จัดเต็มเลยแล้วก็เป็นรถที่ขับค่อนข้างดีเนาะแล้วก็ราคาสบายเนาะในรุ่นตัว
ใช่ครับ
E-Class พวกนี้
โอ้โหถือว่าโอเคนะ
ใช่ครับ
ฮะ มีม่านหลังไฟฟ้ามาให้นะครับผม
เท่มาก มีมาให้ครบเลยอ่ะ
มีข้างหลังมีแอร์แยกให้ด้วยพี่ใหม่
เย็นไหมตัวด้านหลังมันปรับได้ป่ะตัวนี้
เอาจริงคันนี้ AMG ตัวนี้นะครับผมนะฮะมีแอร์หลังแยกมาให้แบบนี้นะครับผมนะฮะแล้วก็ปรับอุณหภูมิเองได้ครับปรับความแรงของพัดลมได้
อ่าฮะ อือฮึ อือฮึ
นะครับมีแอร์แยกตรงนี้ไม่เท่านั้นครับผมตัว AMG เนี่ยจะมีที่เสา B ด้วย ตัวอวันกาศเมื่อกี้ไม่มีนั่นเองครับแอร์ตรงนี้จะมีมาให้นั่นเองครับแล้วเบาะข้างหลังก็บอกเลยว่ากว้างขวางเช่นกันแล้วก็นั่งสบายเพราะตัวนี้เป็นหนัง Nappa นะครับผมนะฮะตัวชาร์จแบตครับนะฮะ
ใช่ คือ ใช่ หนังในป้าใช่
เป็น 3 ตาแบบนี้เลยนะครับก็คือเป็น
หน้าตา
wall box นั่นเองครับถ้าใครมี
ครับ
wall box ก็สามารถชาร์จได้เร็ว
ใช่เร็วขึ้นนิดนึง
นะครับแต่ถ้าเป็นตัวนี้ก็ชาร์จได้ 4-5 ชั่วโมง
ใช่บ้าน ใช่
นะครับ
ถึงจะเต็ม
เขาบอกว่าไฟฟ้ารวมได้ถึง30กิโลนะครับ
อ่าฮะ
ในความเร็วที่จำกัด120กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อันนี้ ใช่
นะครับมีมาให้ครบคัน
ก็จะประมาณนี้เลย
1,200,000พี่ใหม่
โอ้โหราคาดีงามจัดมาถ้าใครเบื่อ
โอ้โห ถูกกับแคมรี่มือหนึ่ง
<laughs> แต่ขับดีกว่านะคันนี้ครบรถนะคันนี้ครบรถเลย
ครับ แต่บางคนบอกว่านี่รถอันนี้คือประวัติลูกค้าทาง
ใช่
Xhomecar นะครับ
อ่า
รถประเภทนี้หลายๆคนกลัวเรื่องของแบตเตอรี่
ใช่
นะฮะแต่ที่เราขายมากว่า50คันไม่มีปัญหาเรื่องแบตเตอรี่เลย
ยัง ไม่เคยมีปัญหาแต่ลูกค้าส่วนใหญ่คนที่ไม่เคยใช้จะกลัว
ไม่มี จะกลัวครับผมแต่คนใช้แล้วชอบครับ
ใช่แต่ว่า คือเขาฉายาของเขาแหละคือเขาเป็นรถที่ดีแหละแต่ว่า คนกลัว
ใช่ครับผม
เพราะคนกลัวในเรื่องของแบตเตอรี่เพราะว่าแบตเตอรี่เสื่อมลูกนึงของเบนซ์ก็หลายแสนอยู่นะ
หลายแสนครับผมนะฮะแต่ว่ามันไม่ได้
ใช่ ราคารถมันก็เลยไม่แพงมาก
คือพวกนี้มันแบตเตอรี่มันไม่ได้พังง่ายๆอยู่แล้วนะครับ
ใช่มันไม่ได้พังง่ายๆแต่ถ้าคุณซื้อไปเนี่ยก็แนะนำเลยมีเตรียมเงินไว้สัก 2-3 แสน
ครับผมนะฮะ
คุณเหมือนได้รถเครื่องยนต์ดีเซลสมรรถนะสูงกว่าได้เลย นี่พูดเรื่องจริงเตรียม
ใช่
service ไปสักนิดนึงสักก้อนหนึ่ง
ครับผมนะฮะ
ประกาศสมมติ1.2 ล้านถ้าเกิดคุณซื้อแค่ประมาณ1.5 ล้าน
1,288,000โอ้โหก็ cover อยู่ดีเพราะมือหนึ่งมัน4 ล้านกว่านะครับผม
ประมาณนั้น ใช่ 4 ล้านกว่าใช่
ไปดู AMG คันหนึ่งครับพี่ใหม่สีขาวเหมือนกันเลย
มา โอ้โหแต่คันนี้สุดหรูเนาะ
นะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยมีให้เลือกทั้ง2คันเพราะฟังก์ชันเหมือนกันนะ2คันนี้เหมือนกันอยู่ที่เลขไมล์เหมือนกันนะครับ
ใช่ อ่าฮะ คันนี้ให้ลูกค้าดู ใช่คันนี้เลขไมล์เท่าไหร่นะแบงค์ 80,000
90,000 นะ
ฮะ
80,000 ป่ะ 80,000 หรือ 90,000
80,000 ป่ะพี่ลืมแล้วเนี่ย โอเคเลขไมล์ 89,000รถปี17เหมือนกัน
89,000จำผิดนะฮะ ใช่ครับปีเดียวกัน
ใช่แล้วก็มาในรุ่นตัวท็อป AMG เนาะคันนี้
ครับผมนะ
ใช่ครับ
มา body สีขาวสวยๆแบบนี้หายากครับผมนะฮะเพราะสีขาวตัดกับสีดำเลย
ใช่ตอนนี้ ใช่หากใครแบบหารถแบบสีขาวอยู่เราม
ครับ มีมาให้แล้ว
ีตอนนี้มี2 สีถ้าเป็นรุ่น AMG เนาะเขาจะมีสีบอลคันนู้นแล้วก็มีสีขาวคันนี้ใครชอบสีไหนก็
สีขาวคันนี้ มาดูได้
จัดสีนั้นไป
ใช่ครับ
ประมาณนั้น
คันนี้ค่าตัวเพียงแค่
1,388,000 บาท
ครับผมนะฮะทีนี้เดี๋ยวมันให้ดู
ก็จะประมาณนี้นั่นเอง มา
ข้างหน้านิดนึง
ดูห้องเครื่องหน่อยมาโชว์ห้องเครื่องหน่อยนิดนึง
เป็นยังไงบ้าง
มาเลยนะครับเดี๋ยวพี่เปิดให้
เดี๋ยวนี่
นี่นะครับ
เดี๋ยวให้ดูนะครับ
นี่ก็สำหรับห้องเครื่องนะอันนี้โช้คเริ่มล้าแล้ว
เดี๋ยวให้ดู ไม่เป็นไรโฮปเปลี่ยนได้อยู่แล้ว
โอเค
แค่นี้ครับ ห้องเครื่องนะครับสู่สภาพใหม่ๆเลยนะครับผม
ใช่เพราะว่ารถของเราเนี่ยเป็นรถที่โครงสร้างเดิมอยู่แล้ว
พี่ใหม่พาดูเม็ดองเม็ดอาร์ข้างๆนะครับผมนะฮะ
ได้เนี่ยพวกน็อตหัวน็อตอะไรพวกนี้นะครับเป็นน็อตเดิมหมดเลยนะไม่มีขยับนะเพราะว่ารถที่ร้านของเราเนี่ยมีรับประกันให้ทุกคันนะครับเนี่ยโครงสร้างเดิมๆอะไรหมดเลยเนี่ยไม่มีคมนะเวลาลูบไปเนี่ยไม่มีคมนะคือถ้ารถแบบมันโดนมาอะไรแบบเนี้ย
ครับผม
บางทีทำมาไม่เหมือนกันหรอกมันจะไม่เสมอและผิวอะไรพวกนี้มันจะมีพวกซีลพวกอะไรอยู่
นี่ยังไม่ได้สปาภายในหรือว่าเคลือบแก้วเลยพี่ใหม่พูดง่ายๆว่าเราโห
ใช่ นะฮะขอปล่อยโยนเลยนะปึ๊บโอเคเรียบร้อย
สวยๆเลย
ใช่
ตอนนี้นะครับขับ3คันนี้นะฮะมีวารันตีซ่อมฟรี
1.3 ล้าน ใช่รับไปเลย 3ปีเต็มที่ศูนย์
3 ปี
Mercedes-Benz นะครับ
พี่เบนซ์บอกว่า FC พี่ใหม่ครับ
สวัสดีครับพี่แบงค์ พี่อะไรนะ
พี่เบนซ์
พี่เบนซ์อ๋อพี่เบนซ์สวัสดีครับพี่เบนซ์ <laughs> พี่เบนซ์เดี๋ยวพี่เบนซ์เตรียมรับรถแล้ววันนี้ก็เอารถไปจัดการ wrap หน้าพี่รถสไลด์ไปที่ wrap ร้าน wrap เรียบร้อยนะครับพี่เบนซ์ก็เดี๋ยวน่าจะเสร็จประมาณวันจันทร์พอวันจันทร์เสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวรถกลับมาแล้วก็เดี๋ยวจะมาทำเคลือบแก้วเดี๋ยวไม่ถ่ายคลิปส่งให้ดูนี่ก็พี่เบนซ์ก็เป็นลูกค้านะที่ซื้อเอาผาดที่ร้านไป
ครับผม ใช่ครับ
ขอบคุณพี่มากๆเลยแล้วก็วันนั้นพี่ก็เอาปลากระ
ปลากระพงอะไรครับ
พงมาฝากพี่เอ็กซ์ด้วย
เนี่ยขายเยอะขายเยอะ
โอ้เอา มาเยอะเลยเอามาเต็มเลยก็น้องๆหลังบ้านก็กินกันทั่วหมดแล้ว
พูดไม่ค่อยชัดนะขายเยอะ
ใช่ พี่เบนซ์เดี๋ยวผมขอไปจับปลากระพงบ้านพี่ด้วยนะ <laughs> อยากลงบ่อไม่ใช่หรอกอยากไปเล่นเฉยๆใช่
โอ้ บอกเลยพี่เบนซ์ครับผมฝากร้านเลยปลากระพงอะไรได้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม
ใช่ ใช่พิมพ์ใต้คอมเมนต์ไว้ได้เลยแต่พี่เบนซ์เขาทำแบบเป็นฟาร์มปลาใหญ่ใช่ทำเป็นฟาร์มปลาใหญ่เลยใครอยากกินปลากระพงนะ
นี่ลูกค้า Xhomecar เราช่วยกันได้เลย ติดต่อพี่เบนซ์ได้
ติดต่อพี่เบนซ์ได้เลย
นะ
พี่เบนซ์นะครับขายจำหน่ายปลากระพงกิโลไม่แพงด้วยขายส่งนะเพราะพี่ก็ทำเป็นฟาร์มทำเองทุกอย่างเองเลี้ยงเองทุกอย่าง
ครับ
วันนั้นพี่ก็เล่าให้ฟังค่าอาหารวันหนึ่งตกวันละ50,000
โห
แค่ซื้อหัวอาหารให้ปลา
<laughs>
กินจุ โอเค
ครับผมมาคันนี้ครับผม
มาคันต่อไป
W25 213 เหมือนกันนะครับผมนะฮะแต่ว่าตัวนี้เป็นตัว
ครับ
Facelift แล้วนั่นเองครับ
เฮ้ยคันนี้ดูดุนะ
โอ้โหดูดุครับแต่โครงสร้างบอกเลย
ใช่
body เดียวกันนะแต่มันด้วยคำว่า Facelift นั่นเองครับ
เขาเป็นโฉมตัว
Facelift ก็คือ
W อะไรนะ
W213 เหมือนกัน
213เหมือนกัน
ใช่แต่ Facelift แล้ว
แต่ facelift แล้ว
Facelift ก็คือการเปลี่ยนหน้าครับเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนโฉม
ใช่
Minor Change ถ้าเป็น BM ก็ LCI นะครับผม
LCI แล้วแต่คนจะเข้าใจ
คำเดียวกัน <laughs> คำเดียวกัน
ใช่ ลูกค้าบางคนไม่เข้าใจนะคำว่า facelift LCI คืออะไรอะไรแบบนี้
มันคืออะไร
มันคือการเปลี่ยนโฉมของรุ่นมาเป็นรุ่นใหม่
อยู่ที่2ปี3ปีจะเปลี่ยนทีหนึ่งแล้วแต่รุ่นแต่โดน
ใช่ครับ
เฉลี่ยแล้วมัน3ปีเนาะนะครับจะเปลี่ยนหน้าครั้งหนึ่งคันนี้ครับผมนะฮะได้กระจังหน้าแบบ
ใช่ครับ
diamond grille มาครับผมแน่
ใช่คันนี้สุดหรูเลยนะ
ใช่ครับผม
นี่ใครที่หาเครื่องยนต์ดีเซลอยู่พลาดไม่ได้เลย จริงกับรถสภาพแบบนี้คุณดูหน้าก่อนคุณดูหน้ารถก่อนคันนี้
นี่ฮะ ครับ
คือรถนี่คือสภาพเหมือนรถใหม่ป้ายแดงนะคันนี้ป้ายแดงเท่าไหร่แบงค์
สวยๆเลย โอ้โหป้ายแดงเกือบ4ล้าน
เกือบ4 ล้าน
นะครับแล้วคันนี้ได้เครื่องยนต์ดีเซลล้วนครับพี่ใหม่
ใช่ใครที่กลัวในเรื่องของแบตเตอรี่ไฮบริด เรามีดีเซลอยู่1คันตอนนี้ใครอยากได้ต้องรีบนิดนึงเพราะว่ามีว่างคันเดียวจริงๆแล้วว่าคันนี้เป็นสีดำด้วย
นะ ใช่ครับ สีดำเลขไมล์
คือสวย
70,000 กิโล
นี่คือรถยังไม่ได้ทำสปาไม่ได้ทำอะไรนะ
ไม่ทำไปเลยนะ
เนี่ยถ้าทำนี่คือบอกเลยว่าเหมือนคุณได้รถป้ายแดงอ่ะ
เงาวับ เงาวับนะฮะ
คือสภาพแบบสวยตาเปล่าคันนี้คือสวย
ไฟหน้าก็เปลี่ยนใหม่แล้วพี่ใหม่
ใช่ไม่ใช่เปลี่ยนใหม่แต่ว่าไปชนมาแล้วเปลี่
ไฟ ไม่ใช่ <laughs> เปลี่ยนอย่างนั้นนะแต่ facelift มันเองครับ
ยน facelift ดีไซน์ใหม่ ต้องใช้คำพูด
ดีไซน์ใหม่ใช้คำพูดนี้ล่อแหลมเหลือเกิน
นั่นนิดนึง ใช่ล้อแหลมมากเดี๋ยวลูกค้าบอกเฮ้ยเปลี่ยนไฟมาทำไม
มี daytime running light มาข้างบนนะครับเป็นตัวนี่ครับเป็นเหมือนคล้ายตัว
ครับ
อะไร L ตัว L คว่ำแบบนี้นะครับผม
ใช่
สวยๆแม็กของเขาเป็นแม็กแบบใหม่ครับผม
ดีไซน์ใหม่แล้วเนาะ
เป็น AMG Sport นั่นเองครับจะได้แม็กแบบนี้มานะฮะโห
ใช่ ใครอยากขับหล่อๆดูๆเท่ๆเนาะเฮ้ยแต่ตัวโฉมนี้พี่ว่าเทียบกับพวก
นี่เลย
BM ได้เลยนะ
ครับผมนะฮะ
ในเรื่องความหล่อดีไซน์สปอร์ตอะไรแบบนี้นะ
ทีนี้ครับผมนะฮะเดี๋ยวให้ดูข้างในกันบ้างว่ามันแตกต่างกับตัว
อ่ะ
Facelift อย่างไงตัวธรรมดาอย่างไงเองครับ
โอเค ใช่ อ่ะฮะ
ตัวนี้ครับเลขไมล์อยู่ที่ 74,000 กิโลครับผม
ใช่
นี่ฮะเลขไมล์ของเขานะครับ 74,000 กิโลภายในพวงมาลัยเนี่ยนะครับก็คือ change เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับ จะ change นะครับผมก็ตรงนี้จะเป็นสามารถ touch screen ได้ครับผมนะฮะก็คือ touch ได้เพิ่มเสียงลดเสียงต่างๆนะครับผมด้านซ้ายมือนั่นเองครับหน้าจอตรงกลางแล้วถ้าด้านขวามือตรงนี้ระบบ
อืม อ่าฮะ
cruise control ต่างๆนะครับผมเอาไว้นะครับ control นะฮะก็คือหน้าเรือนไมล์ตรงนี้ครับผมนะฮะเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูดีกว่านะครับให้ดูกันแบบ
อือฮึ ใช่เดี๋ยวแบงค์ขึ้นนั่งเลยดีกว่าแล้วก็
จะๆไปเลย นะครับ อ่ะเดี๋ยวสตาร์ทก่อน โห
ใช่
เครื่องยนต์ดีเซล
มาเดี๋ยวพี่ขึ้นนั่งหน่อย
บอกเลยว่าเสียงเงียบมากอ่ะนะครับ
อีกขึ้นได้ไหม
เอาเสียงเงียบมากจริงครับนี่ฮะ ที่เราเห็นนะครับหน้าจอ Wide Screen Cockpit ขนาด 12.3 นิ้ว 2 จอนะครับที่มีมาให้มานะครับผมก็กว้างขวางนะครับ
อ่าฮะ
ตามสไตล์ Mercedes-Benz นั่นเองครับ แล้วก็คันนี้เนี่ย
อืม
trim ของเขาก็จะเป็น trim อลูมิเนียมเหมือนกันครับผมแบบว่าปัดแบบ เฉียงๆนะครับดูให้ดูแบบ soft ดูแบบไม่ดูแบบสปอร์ตเกินไปแต่ดู soft ดูความหรูหรานั่นเองฮะ
ใช่พรีเมียมเพิ่มความพรีเมียมหน่อย
นี่ แล้วก็ตัว touchpad ตรงนี้ก็เปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วครับผมนะฮะก็คือจะเป็นลูกกลมๆไม่มีแล้วก็จะเป็น
อ่าฮะ
touch แบบนี้ไปเลยนะครับผมนี่
ใช่
โหมดของม่านไฟฟ้าก็มีครับเหมือนคล้ายๆเดิมเลย
อ่าฮะ ใช่ดีไซน์คล้ายๆแบบเดิมเนาะคล้ายๆกับตัว W ที่เราเพิ่งดูไปเมื่อกี้
ใช่ W213 ตัวเมื่อกี้
อาจจะมีบางจุดที่เขาปรับเปลี่ยนไปเล็กน้อยเพื่อแบบทันสมัยขึ้นแล้วก็ดูดีขึ้น
ตามยุคสมัยนะครับผม
อ่าใช่
พวงมาลัยเปลี่ยนใหม่แล้วก็เท่กว่าเดิมมาพูดง่ายๆนะครับผม
ดีไซน์สวยเลยแล้วก็หน้าจอนี่รองรับโหมดภาษาไทยอะไรหมดแล้ว
สวยงาม ใช่ครับภาษาไทย touch แบบ touch เป็น
ใช่
touch screen ได้ไหม touch screen ได้แล้วดิโอ้โหตัว
ได้สิได้
facelift แล้ว touch screen ได้
เฮ้ยมีเชื่อมต่อนั่นด้วยแบงค์อะไรนะ Apple
Apple CarPlay Android Auto นะครับผมนะฮะเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้หรือ
ใช่สมาร์ทโฟน ใช่
Mercedes Me ของทาง Mercedes นะใช่ครับ
Mercedes-Benz ได้เช่นกันนะครับด้านหลังก็ดีไซน์คล้ายๆกับรุ่นเก่านะ
ครับผม
รุ่นตัวนู้นเลยก็คือนั่งสบายเหมือนกันตัวเบาะตัวอะไรนี่คือดีไซน์เหมือนแบบเหมือนเดิมหมด
ครับ
ให้ความนั่งสบายหรูหราเหมือนเดิมเออ
โอ้สวยงามนะครับ
ใช่แต่ว่าคันนี้คือสภาพแบบค่อนข้างใหม่เลย
2 ล้านต้นๆเท่านั้นเองครับนะฮะคันนี้
ใครอยากประหยัดเงินแบบประมาณ2 ล้าน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมนะฮะ
สวัสดีครับพี่ๆครับ
ครับผม
เออ
นะฮะเดี๋ยวให้พามาดูนั่นเองครับตัวนี้คือ E220D ครับเครื่องยนต์ดีเซลตัว
ใช่
AMG นั่นเองครับผม
อ่าฮะ
นะฮะเลขไมล์ 70,000 กิโลประหยัดเงินไปแล้วเกือบ2
ใช่
ล้านพี่ใหม่
ใช่บางคนบอกเลขไมล์70,000กิโลไมล์เยอะแต่จริงๆต้องบอกนะว่ารถที่ร้านเราไม่เคยกอไมล์
โอ้โหไม่เยอะ โอ้โหไม่มีครับผม
เรามาลดมา100,000แล้วลูกค้ามา
ครับผมลูกค้ามาเดี๋ยวให้พี่
ใช่ลูกค้าเปล่า เดี๋ยวพี่ไปรับดูแป๊บนึงว่าใช่ลูกค้ามาเจสซี่หรือเปล่า
พี่ให้พี่นั่นก็ได้อ๋อ
เออ เดี๋ยวพี่ไปดูก่อนว่ากับผู้กองโตโต้เดี๋ยวพี่ขอไปทักแป๊บนึงนะถ้าไม่ใช่เดี๋ยวเรียกพี่เดี๋ยวมา
ได้ครับ <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวจะพามาดูรถกันก่อนเลยกันนะครับผมนะฮะตอนนี้นะครับหน้าจอของเขาที่ให้มาเนี่ยครับผมก็นะครับเชื่อมต่อมีนะครับ
ถอยได้เลย
4G ในตัวด้วยนะครับคันนี้นะครับ Widescreen Cockpit ขนาด 12.3 นิ้ว 2 จอที่เพิ่งบอกไปนะครับตรงนี้ก็เป็น control ต่างๆก็เป็นคล้ายๆ touchpad นั่นเองครับ มี Ambient Light มีมาให้ไหมมีมาให้ครับ touch screen ที่หน้าจอได้ตัวเก่า AMG ยังไม่ได้นั่นเองครับ
พี่เขียนว่า KFC Xhomecar
อ๋อ KFC ครับผมโอ้หิวไก่เลยพี่ <laughs> <laughs> พี่เอกสวัสดีครับผมนะฮะตรงนี้ครับผมนะฮะไฟส่องสว่างภายในรถนะครับผม
ลูกค้าแบงค์
ลูกค้าแบงค์เหรอครับผม
ใช่พี่เขาบอกว่าคุยกับน้องแบงค์ไว้
เอาโอเคครับผมเดี๋ยวกลับพี่ใหม่แป๊บนึงครับ
ไป เดี๋ยวพี่จัดไปเดี๋ยวพี่ต่อเลยตอนนี้ถึงไหนแล้วมา
<laughs> ได้ครับ
เดี๋ยวเราก็เข้าใกล้สู่ช่วงจบไลฟ์แล้วดีกว่านะครับเพราะว่าตอนนี้ที่รัก Xhomecar เราเนี่ยเดี๋ยวจากหลังจากนี้ไปเนี่ยบอกเลยว่าเดี๋ยวลูกค้าเข้ามาแน่นแน่นอนนะครับก็ตอนนี้นะครับหากพี่ๆคนไหนสนใจนะครับก็สามารถเข้ามาดูรถที่ร้านได้ก่อนเลยนะร้านของเราก็จะอยู่บนซอยลาซาน 40 นั่นเองนะครับเปิดทำการทุกวันนะตั้งแต่9โมงเช้าจนถึง6โมงเย็นนะครับวันอาทิตย์แบบนี้เราก็รับลูกค้านะเช่นเคสนี้มาประเดิมเคสแรกแล้วก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะมีลูกค้าทยอยเข้ามาต่อเนื่องทั้งวันแน่นอนนะครับแล้วก็วันนี้นะครับเดี๋ยวผมใหม่นะกับน้องแบงก์ก็ขอจบไลฟ์นี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้หรือว่าช่วงเย็นมีรถอะไรมาให้ดูกันอีกก็คอยติดตามรับชมเพจ Xhomecar เราด้วยครับสวัสดีครับ
เค้ก
ฮะ
เค้กมา
ไหนอะ